โอเคครับ ได้ยินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ พอดีคอมมีปัญหา โอเคครับอาจารย์ได้สุรัตน์ได้ยินไหมครับ พอดีคอมผมติดปัญหานิดนึง
ได้ยินดีครับชัดเจนครับอาจารย์เชิญครับ
โอเคครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือว่าได้ทักทายกันมาบ้างแล้วนะครับ ก็ผมเป็น co-founder ของ Joey Doctor นะครับ ภายใต้บริษัท OCare Health Hub ซึ่ง Joey Doctor เราเป็นเทคโนโลยีที่เป็น Clinical Data Analytics ก็คือเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงคลินิกนะครับ โดยใช้เทคโนโลยี Expert System กับ NLP เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการ engage ระหว่างโรงพยาบาลกับคนไข้ซึ่งเป็นผู้ใช้งานของผู้รับบริการในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งวันนี้หลักๆผมคงเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ คือจริงๆเนี่ยเราพัฒนา เราก่อตั้งบริษัท OCare Health Hub เนี่ยมาประมาณ 4 ปีละนะครับ 3 ปีแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีแห่งการล้มลุกคลุกคลานนะครับ คงจะมาแชร์ประสบการณ์ในลักษณะนั้นมากกว่านะครับ ว่าเอ๊ะ3ปีเนี่ยเราเรียนรู้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เราได้เริ่มจริงจังนะครับ เป็นปีที่เราได้เริ่มพัฒนา Product ที่ชื่อว่า Joey Doctor แล้วก็ implement ในโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็ implement อยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนอยู่ทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับ แล้วก็ มี 11 โรงพยาบาล แล้วก็ต่อคิวที่จะ implement อยู่ใน quarter 2 quarter 3 ของปีนี้อีก หลายหลายที่นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย เราอาศัยประสบการณ์จาก 3 ปีแรกที่เราเรียนรู้ ซึ่งทุกคนก็ต้องทราบอยู่แล้วครับว่าการทำสตาร์ทอัพเนี่ย มันอาศัยการล้มลุกคลุกคลาน การลงมือทำแล้วก็ลองผิดลองถูกนะครับ ก่อนหน้านี้3 ปีคือผม กับคุณหมอออมเนี่ยก่อตั้งคุณหมอออมคือคนซ้ายมือนะครับก็ก่อตั้งบริษัทมา แล้วก็ทดลองทำเทคโนโลยีโดยที่เราไม่ได้รู้ว่า core business หรือว่า core สำคัญของการทำสตาร์ทอัพเนี่ยคือต้องมีเทคโนโลยีครับ อันที่ 2 คือเราต้องตอบโจทย์ problem solution fit ของคนที่เป็นลูกค้าของเรานะครับแล้วก็ทำกันมาตอนแรกก็ทำ on demand health service นะครับทำเป็นแพลตฟอร์มทำเป็น marketplace ทำมาทั้งหมดเลยครับ จนกว่าจะมาเจอ pain point จริงๆเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมา แล้วก็เราก็spin ด้วยเทคโนโลยีที่เราทำเนี่ยมันก็spin ภายใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ co-founder ก็มีทั้ง 3 คนหมอออมมีผมขวามือ ผมเป็นหมอกระดูกนะครับ แล้วก็ทำด้าน Data Science ทำ Academic ด้วยบางส่วนนะครับ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นงานของทาง Joey Doctor ที่ผมโฟกัสเรื่องเทคโนโลยีตรงนี้ แล้วก็มีคนกลางก็คือคุณวิษณุนะครับ ซึ่งเป็น co-founder ผมซึ่ง มี เขาเรียกว่าเขาให้ insight อะไรมาก ๆ เลยในส่วนของผมที่เป็นหมอเนี่ยผมไม่ได้รู้ทางด้านเทคโนโลยีทั้งหมด แต่คุณวิษณุเนี่ยเขาจะเป็น System Engineer ที่วาง Architecture ของทาง Joey Doctor ทำให้เราเป็น key factor ที่ทำให้เรา growth แล้วก็ scale up ได้เร็วในช่วง 1 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดว่าเราทำอะไรกันก่อนนะครับ ในส่วนของ Joey Doctor ที่เราทำอันนี้คือปกติเวลาโรงพยาบาลเขาจะ deliver health insight หรือส่งต่อข้อมูลทางสุขภาพให้กับ ลูกค้าของโรงพยาบาล ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ หรือว่าเป็น B2B ก็คือเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆ ซึ่งใช้บริการโรงพยาบาล เขาก็ต้องการ Health Report แล้วก็ รายงานสุขภาพของคนในองค์กร แล้วก็รายงานสุขภาพส่วนบุคคลด้วยนะครับ มันก็จะมี 8 ขั้นตอนซึ่งกินเวลาประมาณ 2-3 เดือนเลยกว่าที่เขาจะ deliver Health Insight นี้ออกไปได้นะครับ ทีนี้คำถามก็คือเราจะแก้ปัญหาไอ้8ขั้นตอนที่ใช้เวลานานแบบไหน แบบนี้ด้วยวิธีไหนบ้าง เราจะใช้ logic ธรรมดาได้ไหมนะครับ เอามาแก้ปัญหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ advanced เทคโนโลยีเลย หรือจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยี AI Blockchain Machine Learning Data Analytics มาแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ ซึ่ง สิ่งที่โจอี้ทำอะครับโจอี้ร่นระยะเวลาแล้วก็ร่น process ในการ deliver health insight จาก 8 ขั้นตอนเหลือเพียง 3 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งเรารับข้อมูลจากทางโรงพยาบาลมานะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุด เพราะโรงพยาบาลปัจจุบันเนี่ยแทบจะน้อยมากที่จะเปิดให้กับ vendor หรือว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเข้ามารับข้อมูลจากทางโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่าในเมื่อเราต้องการจะเข้าไปแก้ปัญหาโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาก็เปิดให้เราสามารถดึงข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Joey Doctor เนี่ยก็เป็นอัลกอริทึมเป็นโมเดลที่อยู่บนคลาวด์นะครับ เราใช้ Cloud Computing System เนี่ยในการวางโมเดลอยู่ข้างบน โรงพยาบาลส่งข้อมูลมาแล้วก็ process โดยโมเดลที่อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่ง หลักการที่เรา process บนคลาวด์เนี่ยทำให้เรามีโมเดลที่มัน up to date แล้วก็สามารถ scale up ได้เร็ว ไม่ว่า 11 โรงพยาบาลจะใช้พร้อมกันเนี่ยเราก็สามารถ scale up capability ของตัว cloud ของเรานะครับ แล้วก็ส่ง return ข้อมูลกลับให้โรงพยาบาล audit แล้วก็ deliver ต่อให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆ หรือว่ารายบุคคลได้ ในระยะเวลา 2-3 เดือน เขาก็สามารถที่จะจัดการข้อมูลสุขภาพตรงนี้ภายให้เสร็จภายในไม่ถึง 1 สัปดาห์ หรือบางทีอาจจะวัน 2 วันนะครับ นี่คือสิ่งที่เราแก้ pain point อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเราก็ครอบคลุม investigation ที่อยู่ในโรงพยาบาลแทบจะทั้งหมดใน item ในโรงพยาบาลแล้วไม่ว่าจะเป็น lab ต่างๆนะครับ การตรวจ occupational health หรือว่าข้อมูลที่เป็น text ที่เป็น N ผลอ่านต่างๆ เช่นสมมุติของอาจารย์จ๋า Perceptra อ่าน X-ray มาใช่ไหมครับ เราก็จะเป็นคน deliver message ที่อยู่ข้างในตัว X-ray เนี้ยหรือว่า EKG นะครับให้เป็นภาษามนุษย์ แล้วก็ คนไข้ก็จะสามารถรับข้อมูลตรงนี้ได้ในแบบที่เขาเข้าใจง่ายนะครับ ก็จะเป็นปลายน้ำละต่อจากของอาจารย์ จ๋าต่อมานะครับ ซึ่งเราก็ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Natural Language Processing ในการ process ข้อมูลเหล่านี้ออกมาให้เป็น wording ที่ไปสู่มือของ end user นะครับ ซึ่ง key สำคัญที่ผมอยากจะเน้นเลยคือการที่เราสามารถที่จะทำ problem กับ solution มัน fit ได้ เทคโนโลยีอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่การที่จะ find out ว่า problem นั้นมันเป็น problem ที่ใหญ่พอของ end user เราเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในปัจจุบันเราก็มีเทคโนโลยีที่ไม่ใช่เป็นแค่ AI อย่างเดียว เรามี expert system algorithm ประมาณ 20 กว่าโมเดลนะครับ ซึ่งก็อยู่บนคลาวด์แล้วก็มี Joey X ซึ่งก็เป็น Machine Learning NLP นะครับ มีประมาณ 6 โมเดลก็อยู่บนคลาวด์เหมือนกัน แล้วก็เราก็ integrate ข้อมูลระหว่างโรงพยาบาล ปัจจุบันเนี่ย 11 โรงพยาบาล เราก็ integrate ได้ใน มาใช้งาน Joey โดยการใช้ เทคโนโลยีที่ เขาเรียก API ก็คือเข้ามาใช้ API ของ Joey ในการ interpret ผล แล้วก็ให้ Health Insight กลับไปโดยที่มี พื้นฐานของความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ ซึ่งเราก็ integrate กับ EMR โดยตรงไม่ได้ผ่าน vendor เจ้าใดนะครับเรา integrate กับ EMR ของโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งอย่างเช่น ใน corporate ต่างๆ ที่เขาดูส่งข้อมูลมาอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะให้ insight เราทำสิ่งที่เรียกว่า health business intelligence ใน dimension ต่างๆ ข้อมูลขององค์กรนะครับ เช่นว่าคนไข้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็สามารถที่จะ find out กลุ่มไหนที่กลุ่มที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยยังไม่มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็นำมา ส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับทางบริษัทว่าเออต้องเข้าสู่กระบวนการ health promotion ของโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอีก dimension หนึ่งที่เราทำ clinical data analytics ซึ่งเป็นการทำ BI สำหรับข้อมูลทางสุขภาพโดยตรง ซึ่งในปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยก็แทบจะเรียกว่ามันต้องอาศัยความเข้าใจทางการแพทย์ในการที่จะออกแบบตัว architecture ของการทำ Health BI ตรงนี้นะครับ อันที่สองที่สำคัญนอกจากที่เราจะ ทำ problem solution ให้มัน fit อะเราต้องหาก่อนว่าใครจะเป็นคนจ่ายเงินให้ เรานะครับ ก็คือ product market fit อันนี้สำคัญที่สุดในการทำ business เพราะว่าหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราพัฒนาเทคโนโลยีแต่ว่า เอ๊ะ แล้วเทคโนโลยีมันจะขายได้ไหม ใครจะเป็นคนที่ support เราทางด้านค่าใช้จ่าย อันนี้ต้องเป็นคำตอบที่เราคิดไว้ในใจเสมอนะครับว่า Product ของเราเนี่ยมันเข้าสู่ตลาดได้หรือยัง หรือมันอาจจะอยู่ timing ที่ยังไม่เหมาะหรือเปล่า เพราะว่าประเทศไทยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น keyword อันนี้ที่เรา keep in mind เสมอในทีมว่า Product กับ Market ของเราเนี่ย มันพร้อมหรือยังที่จะมีคนจ่ายเงิน ปัจจุบัน เรารายงานผลสุขภาพไป 70,000 กว่าครั้งในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เราครบรอบ 1 ปีนะครับของ Joey Doctor นะครับ แล้วก็เราก็ส่งข้อมูลสุขภาพให้กับองค์กรเนี่ย100กว่าองค์กรในประเทศไทย แล้วก็มี 11 โรงพยาบาลที่ implement อยู่ แล้วก็ ใช้งานอยู่ทุกๆวันนะครับ สิ่งที่เราโฟกัสเลยนะครับ เป็น culture ขององค์กรเราคือหนึ่งเราพัฒนาเทคโนโลยี เพราะ ว่าเราโฟกัสที่เทคโนโลยีเนี่ยบางทีเทคโนโลยีไม่ต้องล้ำนะครับเป็น simple logic แต่ว่าสามารถที่จะพัฒนาเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ได้จริงอันนี้เราสนับสนุนคนในทีมเราให้พัฒนา logic หรือว่าเทคโนโลยีอะไรก็ได้ไม่ต้องล้ำมาก แต่ว่าเราเพราะว่าเราต้องการจะตอบโจทย์ของ ลูกค้าผู้ใช้งานของเรานะครับ simple logic ในที่นี้คือถ้าตามตรงเลยนะครับ มันอาจจะเป็นแค่อัลกอริทึมแบบ if else แบบง่ายๆ หรือว่าบางทีมันอาจจะดูโง่มากนะครับ แต่มันสามารถสร้างเทคโนโลยีที่ดี แล้วก็แก้ปัญหาของลูกค้าเราได้ คือ Joey Doctor เราก็เป็นให้กับสร้างเทคโนโลยีในลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นต้องเลิศหรูนะครับ อันที่สองคือเราโฟกัสที่ customer เรา problem solution เราคุยกับ customer เราแทบทุกวันว่าเอ๊ะ product เราดีหรือยังนะครับ ถ้าไม่ดีเนี่ยเราโดนด่าประจำครับ แต่ว่าทุกๆการด่า คือปัจจุบันเนี่ย Joey Doctor เป็น subscription model ก็คือยังไม่มี Retention rate เรายัง 100%ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา แล้วก็มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเซ็นสัญญาในการใช้งาน 3 ปีด้วยก็ได้นะครับ คือ retention rate เราก็ยังแน่นอยู่กับลูกค้า เพราะว่าวันที่เราจับมือได้กับโรงพยาบาลเนี่ยเรา interface ได้เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเจ้าละแต่เราต้อง deliver สิ่งที่มันดีที่สุด เพราะนั้นเราจะสร้างเทคโนโลยีแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ไม่พัฒนาต่ออันนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่า customer เราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วเราก็ต้อง มอง accurate foresight ว่าอนาคตอะไรที่จะเป็นเทรนด์ที่ลูกค้าเราต้องการ เราก็พัฒนา เทคโนโลยีให้ตรงกับอนาคตที่ทางทีมเราต้องการนะครับ Challenge ที่ผมมองเรื่องของการ implement ตัว Joey Doctor ในช่วง 1 ปี แล้วก็ที่ผมมองในช่วง 3 ปีแห่งการเรียนรู้ในก่อนหน้านั้นนะครับ คือ 1 business model ของเราปัจจุบันเนี่ย มันมีความแตกต่างกันนะครับ เราใช้ B2B ซึ่ง B2B ของการทำ startup ทาง health เนี่ยมันก็จะมี B2B โรงพยาบาลรัฐ B2B โรงพยาบาลเอกชน B2B insurance หรือว่า B2B ที่เป็น government นะครับ ซึ่งแต่ละโมเดลเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันเลย อย่างเช่น ถ้าเรา implement ให้กับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย คือโรงพยาบาลเอกชนพูดมาคำหนึ่งว่า 1 เทคโนโลยีของเราต้องดีกว่าเดิมมาก ๆ ให้เขาเปลี่ยน culture มาใช้ของเรา หรือให้เขา ยกเลิกใช้เทคโนโลยีเดิมมาใช้ของเราเนี่ยมันต้องดีกว่าเดิมมากๆ 2 คือโรงพยาบาลเอกชนก็จะโฟกัสกับบรรทัดสุดท้ายว่าเทคโนโลยีเราเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าลดเวลาในการทำงาน แล้วก็เขาจะคิดเรื่องของต้นทุนกำไรขาดทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะในการ adopt เทคโนโลยีหนึ่งชนิดเข้าไปในโรงพยาบาล อันนี้คือ ลักษณะการมองแบบโรงพยาบาลเอกชน ส่วนโรงพยาบาลรัฐก็จะมองอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ได้เน้นบรรทัดสุดท้ายว่าเทคโนโลยีเนี่ยต้องสร้างกำไรให้กับโรงพยาบาลเรา แต่ว่ามันอาจจะ 1 คือเพิ่ม efficiency ลดเวลาการทำงาน หรือว่า ทำให้โรงพยาบาลเนี่ย ได้ benefit ซึ่งเป็น secondary gain บางอย่างของทางโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ คือวิธีการมองเราต้องมองให้ขาดว่าเราจะ implement เทคโนโลยีเข้าไปกับผู้ใช้งานในรูปแบบไหน เราก็จะต้องเข้าใจ ผู้ใช้งานของเรานะครับ อันที่ 2 คือเรื่อง adoption resistance อันนี้มีแน่นอนครับ เพราะว่า เราใช้เทคโนโลยีเข้าไป implement ให้กับโรงพยาบาลเนี่ย จะต้องมีคนหลายเลเวลตั้งแต่ระดับ head ระดับ เทคโนโลยีอะไรอ่ะทั้ง streamline operation เขาจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องคุยกับเขาให้เยอะ มีการ training การใช้งานให้เยอะเพียงพอสำหรับลูกค้าหรือผู้ใช้งานของเรานะครับ จะได้ไม่เกิด adoption resistance ในเทคโนโลยีของเรา ถ้าไม่งั้นเราก็จะพัฒนาเทคโนโลยีอย่างดีเลย แต่เขาก็ไม่อยากใช้งานเนี่ยครับ ถึงแม้เทคโนโลยีจะดีมากๆ แต่เราไม่สามารถ implement ได้ นั่นก็จบเลย แล้วก็ความ challenge ที่ 3 คือ market size ต้องยอมรับว่า market size ในประเทศไทยเนี่ย ผมมองว่าเล็กมาก โดยเฉพาะ B2B ถือว่าเล็กมาก มันยากมากที่เราจะเป็นยูนิคอร์นได้ใน market size B2B ที่ผม อันนี้พูดถึงใน product ของผมนะครับ แต่ใน product อื่นเนี่ย ถ้าเราสามารถ scale up ไปได้เนี่ย มันก็อาจจะในต่างประเทศก็อาจจะทำให้ market size มันกลายเป็นยูนิคอร์นได้เช่นเดียวกัน แต่อันนี้คือ challenge ผมเจอคือ market size ยังเล็กมากในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น keyword เลยคือตั้งแต่ผม implement เทคโนโลยีเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยครับไม่เคยมีลูกค้าหรือว่าโรงพยาบาลไหนเลยที่ถามว่าเราใช้เทคโนโลยีอะไรในการแก้ปัญหาให้กับเขาเขาไม่ถามนะครับว่าผมจะใช้ AI หรือว่าใช้ if else หรือว่าใช้อะไร ไม่เคยมีลูกค้าคนไหนถามเลยนะครับ แต่ว่าทุกๆโรงพยาบาลที่ผม implement อ่ะเขาถามเขาว่าผมแก้ปัญหาให้เขาได้ไหม เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะให้ทุกคนมาเน้นเรื่องของ problem solution fit ก็คือการแก้ปัญหานะครับ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่จะตามมาทีหลังนึงว่าเราแก้ปัญหาเขาได้จริง แล้วเราค่อยไปเลือกใช้เทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีอะไรที่จะมาแก้ปัญหาของลูกค้าของเราได้บ้างครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็อาจารย์โจ้คิดว่าประสบการณ์เนี่ยอยากให้เล่าประสบการณ์นิดนึงเรื่อง ความยากลำบาก the darkest day revenue ไม่พอหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์โจ้คิดว่ามันสอนยังไงแล้วอาจารย์โจ้มีการปรับตัวยังไงถึงทำให้ลุกล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อได้เพราะผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสตาร์ทอัพ 90% น่ะมัน fail แล้วหายไปเลย ต้องบอกว่าเพราะ funding หมดบ้างสร้าง revenue ไม่ทันบ้างบางคนเนี่ย burning rate ต่อเดือนเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมครับ มันก็ไปต่อไม่ได้หรือว่าอาจจะหาทีมไม่ได้อย่างที่อาจารย์จ๋าว่าเมื่อกี้ว่าสมมติหาทีมไม่ได้แล้วเป็นอาจารย์ปุ๊บใช่ไหมครับหรือว่าเป็นฝั่งเอกชนก็ตามแหละหาทีมที่มี core value ไม่ได้มันก็ตายไป อาจารย์โจ้มีประสบการณ์ช่วยแชร์ให้ฟังนิดนึง
ครับคือผมเนี่ยสไตล์ลูกทุ่งนิดนึง คือเมื่อ 3 ปีก่อนเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ย เรา take all opportunities เลย เราเป็นเป็ด อันนั้นคือปัจจัยแห่งความล้มเหลวเลยนะครับ คือการเป็นเป็ด ยิ่งพอมีคนรู้ว่าเฮ้ยเราทำบริษัทเทคโนโลยีเหรอ มันก็จะมี opportunity มาละ เออทำอันนี้ไหมเฮ้ยมาเขียน ฟังก์ชันเขียนโปรแกรมอันนี้ให้กับอันนี้ไหมไงครับอันนี้คือการเป็นเป็ด ซึ่งการเป็นเป็ดทำให้เราไม่โฟกัสกับอะไรสักอย่างนะครับ มันอาจจะดูดีในระยะสั้นๆ แล้วก็มีเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงองค์กรหรือบริษัทเรา แต่มันทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เสีย resource มหาศาลที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ3 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วก็ทีมก็มีการเปลี่ยนทีมมาหลายทีม เพราะทุกคนคือคนที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาจะดูออกว่าผู้นำเนี่ยเขา ควรจะไปต่อด้วยกันไหมนะครับ ผู้นำที่เป็นเป็ดคือลูกน้องหรือว่าคนในทีมเราเขาก็ดูออกเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่เห็นอนาคตกับเรา เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอนาคตของเราอยู่ตรงไหน นี่คือการที่เรา take all opportunities นะครับ แต่พอเรา key สำเร็จก็คือการที่เราเริ่มกลับมาโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวนะครับ สิ่งสิ่งเดียวที่เราทำ คือการ R&D R&D เนี่ย Research Development เนี่ยมันคือการที่เราต้องการจะสร้าง masterpiece อะไรบางอย่าง หรือว่าผลงานชิ้นโบแดงให้กับตัวเราเนี่ย เราทำแค่อย่างเดียวพอละ แล้วให้สิ่งนั้นมันประสบความสำเร็จแบบ โอ้โห มหาศาลเลยอย่างเงี้ย พอเรากลับมาทำแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ย direction ของกรชัด ทีมเราก็ชัด เพราะว่าทุกคนในทีมมองเห็นภาพเดียวกันว่าเราจะพัฒนาอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราใส่ใจ ถ้าเราทำแค่สิ่งสิ่งเดียวเนี่ยทีมเราหรือว่าเราเองเราจะใส่ใจ ความใส่ใจเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สตาร์ทอัพต้องมีนะครับ เพราะว่าเราจะพัฒนาตลอดเวลาทุกๆ วินาที ข้างในของความใส่ใจนั้นมันมี pivot process ที่อยู่ข้างใน ตอน 4-5 ทุ่มเราคิดว่าเราจะทำอันนี้มันมี pivot อยู่ข้างในแบบโหอาจจะเป็นหลายร้อยหลายพันรอบเลยว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ไอสิ่งที่เราความใส่ใจของการ develop product บางอย่างเนี่ยถ้ามันอยู่เกิดขึ้นในแค่การโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวเนี่ยมันจะทำให้สิ่งเหล่านั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับ คือจุดที่ผมแย่ที่สุดจริงๆมันก็ไม่ได้ ถึงว่าแบบแย่แบบเงินหมดอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่มันแค่รู้สึกว่าเราเสียเวลาชีวิตมาตั้ง3ปี แต่เราไม่มีอะไรที่ดีขึ้นในชีวิตเลย อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทีมเราก็ไม่ได้อะไรกับเรา แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ success เพราะว่าทีมเราก็ร่วมหัวจมท้ายแต่เราไม่สามารถนำเรือลำนี้ไปให้มันไปสู่ความสำเร็จได้นะครับจนต้องกลับมาทำ process ที่บอกคือการโฟกัสสิ่งเล็กๆก่อนนะครับ
บอกว่าการสร้างนวัตกรรมมีความจำเป็นหรือไม่นะฮะ ที่ต้องเข้าใจ pain point หรือว่า customer focus หรือว่าทั้งสองข้อนี้ เราควรจะเริ่มตั้งแต่การทำนวัตกรรมไหมคิดว่าจำเป็นไหมแล้วก็จำเป็นต้องเริ่มจากตรงจุดนี้หรือเปล่า
คือผมว่าอันนี้ก็เป็นคำถาม yes no ก็ตอบว่า yes อะครับคือเป็นสิ่งแรกเลยที่ต้องคิด คือผมก็เคยผ่านกระบวนการที่เราไม่ได้รู้ pain point อะไรมาก่อน นะครับ การที่เราไม่รู้ pain point ก็เราก็ไม่รู้ direction อันนี้มันชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจ pain point เราจะรู้ว่าเราจะโฟกัสกับอะไร ครับ แล้วเราก็ไปตาม pain point แล้วก็หา solution ให้ fit กับ pain point นั้น เท่านั้นครับ จริงๆ key สำคัญในการทำ business startup อะผมว่าก็ สองคำนี้เลยครับ pain point กับ customer focus
ถามอาจารย์โจคือจริงๆอาจารย์โจนี่มีโปรเจกต์กับเชียงใหม่เนาะอาจจะแตะนิดนึงก็ได้พอดีมันยังไม่ได้ launch มากแต่ว่าอาจจะแตะในเรื่องนี้นิดนึงเรื่องของการพัฒนาร่วมมือกันของภาครัฐบาลกับภาคเอกชนหรือเราไปช่วยเขาเนี่ยครับอาจารย์โจครับช่วยเล่าตรงนี้นิดนึงได้ไหม
จริงๆแตะนี่แบบขอน้อยมากๆเลยนะครับ <laughs> คือ
ได้
ก็ คือมุมมองของภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยเขาจะมองต่างกัน อย่างเรื่องของโควิดเนี่ยภาคเอกชนคือเขารอไม่ได้ คือเขาก็จะต้องมีการคุยกันอยู่ละ คือเขาจะมีวิธีการที่รู้สึกว่าเรามี resource เอกชนมี resource แต่เขาไม่สามารถที่จะยื่นมือช่วยได้ เขาก็ต้องหา อะไรสักอย่างหนึ่งมาเป็นเครื่องมือที่จะมาจับกันเป็นกลุ่มก้อน แล้วก็ เหมือนเป็นหลักประกันอ่ะเขาไม่รู้ว่า คือเรื่องโควิดมันกระทบทุกภาคส่วนนะครับ อย่างที่ผมเข้าไปช่วยเนี่ยคือการทำแคมเปญอันหนึ่งก็คือ แคมเปญว่าเอ๊ะเราจะทำให้เชียงใหม่กลับมาได้อย่างไรบ้างอะไรเงี้ยครับกับภาคเอกชนร่วมกัน ในส่วนของภาครัฐเขาก็จะดำเนินการไปเรื่องของวัคซีนแต่ภาคเอกชนเนี่ยเขาต้องมีแคมเปญมารองรับ เช่นว่า1เราจะ กระจายวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดได้อย่างไร2คือหลังจากที่วัคซีนครบเนี่ยเราจะทำอย่างไรเพื่อให้มีการ certify หรือว่า validate ว่าร้านค้าแห่งนี้นะหรือว่าองค์กรเอกชนเหล่านี้เขาได้รับวัคซีนแล้วคนก็จะได้เข้าไปใช้บริการ ซึ่งเอกชนเขาจะทำงานได้เร็ว แล้วก็มีความต้องการ need หรือว่า inspiration ที่แรงกล้ากว่าภาครัฐอยู่แล้วครับ อันนี้คืออยากจะแตะนิดเดียวพอแล้วครับอาจารย์อาจจะงง
ในแง่มุมของคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์เภสัชเอ่ยเทคนิคการแพทย์เอ่ยพยาบาลเอ่ย หมอโจ้มองยังไงอยากจะเริ่มอยากจะทำสตาร์ทอัพละเพื่อให้ มีอะไรใหม่ๆในที่จะได้เป็น อยากเป็นนักนวัตกรอยากเป็นนัมโดซานอะไรเงี้ยอะทำยังไงดีหมอโจ้
อันที่หนึ่งนะครับผมคิดว่าเราต้องมี domain expert ของงานที่เราทำอยู่ ก็คือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็น secret sauce หรืออะไรก็ได้ คือ domain expert เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเราอาจจะเป็นเกษตรกรก็ได้ เป็นนักแปลภาษาก็ได้ ผมก็เป็นหมอ นี่ก็คือ domain expert ของเรา เพราะว่าการที่เราเป็น domain expert เราจะรู้ pain นั้นดีที่สุด แล้วก็รู้ว่าปัญหามันใหญ่เพียงพอไหมนะครับ อันที่สองก็คือเป็น skill ของการเป็นผู้ประกอบการหรือว่า entrepreneurial skill เนี่ย เพราะว่าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันคือการตอบโจทย์ มันคือการตอบโจทย์แล้วก็การหาคนที่จะมาใช้สิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ มันอาจจะเป็นคำที่ดู negative สำหรับองค์กรภาครัฐ เพราะว่า มันถ้าพูดกันตามตรงมันคือการที่เราจะหาเงินใช่ไหมครับ การเป็นผู้ประกอบการมันดูเหมือนว่าองค์กรภาครัฐเนี่ยเราไม่ได้พูดกันถึงเรื่องเงินเป็นเรื่องหลักอะไรประมาณนี้ครับ แต่ความจริงเนี่ยภาครัฐจะต้องสนับสนุนตรงนี้มากขึ้น เพราะว่านวัตกรรมทุกอย่างในโลกใบนี้มันต้องหล่อเลี้ยงด้วย แรงของค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นทุกๆวัน มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบเงินเดือนการเป็นพนักงานประจำของรัฐอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นการผู้ประกอบการอ่ะมันจะต้องน่าจะต้องถูกมา implement อยู่ในกระบวนการในการเป็นงานประจำของโรงพยาบาลอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องฝึกวิธีการคิดแบบการผู้ประกอบการ อันที่ 3 คือถ้าเรามี domain expert แล้ว แล้วก็มีวิธีคิดแบบผู้ประกอบการแล้ว เราก็ต้องมีน่าจะต้องมี technical skill เป็น in house แบบที่อาจารย์วิทย์บอก เพราะว่า เราจะไปฝาก ท้องไว้กับ นะครับ แต่การที่เรา มี technical team ที่อยู่ในทีมมันทำให้เราสามารถพัฒนา product ได้ทุกๆวันนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเรามี domain expert แล้ว มีคนที่รู้เรื่อง entrepreneurship แล้ว แล้วก็มีเรื่องของ technical แล้วก็ลงมือทำครับมันก็เป็นองค์ประกอบที่ครบสมบูรณ์ในการทำสตาร์ทอัพขึ้นมาครับอาจารย์ ครับ คือผมคิดว่าส่วนที่ผมอยากจะฝากนะครับ คือการทำสตาร์ทอัพมันไม่มีสูตรสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าแค่ลงมือทำครับแล้วก็ค่อยๆคลำทางไปเรื่อยๆคลำไปแล้วเราก็จะเหมือนปั้นดินน้ำมันตบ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 ให้มันกลมอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองเพราะว่าแต่ละคนมันมี สูตร ingredient ที่ต่างกันในการที่เราจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับ ก็ไม่มีอะไรมากกว่าการลงมือทำเลยครับ ชีวิตจริง ครับ